ของสาวหญิงคนหนึ่ง
เลิก
เออ
เลิกกับคนแรกเนาะเลิกกันค่ะเลิกกันแล้วก็เลี้ยงลูกสามสามคน
จ้ะ มีแฟนตั้งอายุเท่าไหร่ต้องก็เป็นสาวเนี่ย
อายุยี่สิบเอ็ดปี
มีลูกกับแฟนคนแรกใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะกี่คน ตัวเอง
มีสามคนเลยค่ะ
อ๋อ สามคน
แล้ว ค่ะแล้วก็ แล้วก็
จ้ะ
เขาก็ไปมีเมียใหม่
อ่าเลิกกันนานได้ยัง
มีเมีย นานแล้ว
ตอนลูกอายุเท่าไหร่ตอนนั้นนะ
ตอนเลิกกันน่ะไอ้คนโตโรงเรียนอยู่ป สี่
อ๋อ
ไอ้คน
โอ้ยลำบาก
ที่สองโรงเรียนอยู่ป สาม
โอ้
ไอ้คนเล็กหันทุ่งข้าว
อ๋อ โอ้สามคนนี่เป็นผู้หญิงคนเดียวเลี้ยงลำบากเนาะ
มันก็ไป
เลี้ยง และ
กรุงเทพไปก่อสร้างไป
อ่า
ทำงานก่อสร้าง
เออ
แล้วก็ไปเอาหมดน่ะ
เออ
เขาใช้อ่ะ
เออไม่แตกต่างกันเลยชีวิตตัวเองเขาก็ละเหมือนกันเขาก็ทำก่อสร้างขายหนังสือพิมพ์
เอาหมด แม่
เดินขายพวงมาลัยหนังสือพิมพ์ก่อสร้างหาบของขาย ชีวิตคนเดียวเหมือนกัน ไม่มีพ่อแม่อยู่ไหนก็ไม่รู้ใช้ชีวิตคนเดียว
แล้วก็ อันนี้ก็พ่อแม่ก็ตายอย่างเล็กๆ
เออ เออ
พ่อแม่
แล้ว แล้วแล้วหลังจากเลิกจากผัวล่ะ
แล้วก็ไปทำงานไปทำงาน เลิกกับผัวได้ ลูก ลูก ลูกลูกได้ผัว
เออ
มันยี่สิบปีอะ
โอ้ยี่สิบปีลูกกว่าจะยี่สิบปีอะเนาะ ไว้ได้
เลิกกันยี่สิบปี
ยี่สิบปี
แล้วก็มาได้คน
ชีวิต
ศาสนาคริสต์ที่ผ่านมา
เออชีวิต
เขาก็มาตายจะมาได้คนนี้
ตายเออ
ได้คนเล็ก
เขาตายนานได้ยังจ้ะ
ตายได้สัก
สามปีเออ อายุเท่าไหร่แกตายอ่ะ
ปีที่สาม โอ้ยังเล็กเหมือนกันพศสิบหก
สิบหก อ๋อ
เขา ดูดบุหรี่มาก
เนี่ย อืมอืม
แล้วก็ มะเร็งปอดแล้วก็เขาก็รักษาก็หายแล้ว
เออ
หายแล้วแล้วเขากินเหล้าต่อ
เออ
มันก็เลยกลายเป็นไตละลาย
เออ ยังโชคดีนะมีคนดูแลยอมรับจริงๆว่าไอ้น้องเขาดีนะ
ค่ะ
ใช่ป่ะชื่นใจด้วยที่เขาอยู่เป็นเพื่อนดูแลเรา นะทำมาหากินด้วยกัน เรียกว่าเออรู้รู้ข่าวว่า รู้จักน้องตั้งแต่เล็กๆใช่ไหมไอ้หนุ่มอ่ะอ่ะแต่
โรงเรียนปสี่
พอสี่อะเนาะ
เราเราเขามาจ้างค่ะ
เออ ตอนนั้นผัวยังอยู่เนาะยังไม่ตาย
ค่ะ ยังไม่ตาย
เขาก็ไปไปมามาอยู่อะเนาะ
ใช่เขาก็ไม่รู้ว่าเด็กคนนี้ชอบเรานะผัวเราอ่ะ
เออ
ก็เหมือนเด็กเนาะ
เออ เออ ชอบตั้งแต่ปสี่แล้วเหรอ
ปสี่มันอยู่กับเขา
โถ โถเนาะ
พรากผู้เยาว์นั่นน่ะ
ดูซะเนี่ย ปลื้มใจแทนนะเนี่ย
แล้วก็
ปลื้มใจแทน
แล้วก็
ชอบ
มันก็ จน ออกลงมสามมันก็ไปกรุงเทพ ไปกรุงเทพมันก็มาบอกว่ารักเรา
เรียน เออ
พอมันกลับมามันก็บอกว่ารักเรารักจริงๆนะไม่ใช่รักเหมือนกับ
เออ
เหมือนที่ผ่านมามันพูดเหมือนที่ผ่านมาเป็นลูกเป็นอะไรเนาะใช้จ่าย
เออเออเออ เออ เออ ดูแล ดูแลกัน
ใช่ ใช้มันไปซื้ออะไรมันก็ไปวิ่งขี่จักรยานตะเลนตะเลนมาให้
เออ ชื่นใจ ปลื้มใจแทนชื่นใจแทน
แล้วก็มันมาเปิดบอกว่า นี่มัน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 ก็อายุมันก็สิบแปดปีสิบเก้าปีเนาะมันก็
เออ
พูดมาพูดมาเราก็ไม่เชื่อ
อืม
พอตกมาปีนี้สิบเก้าปีเต็ม
เออ
มันมาแต่ทำงานมันก็ พูด เราก็ยังไม่เชื่ออีกเราก็บอกว่ามึงกล้าพูดกับลูกกูไหมล่ะ
เออ เออ
แหม ถ้ามึงกล้าพูดมึงก็ขอจากลูกกูสิ
เออ
เวลานั้นเขาก็จะพูดให้กูว่ากูเอาเด็กเดี๋ยวเขาจะหลอกแล้วเขาก็พูดให้เราได้
เออ เออ เออ
ให้เด็กน้อยหลอกเล่น
เออเออ แล้วมันมีมีอะไรจะให้หลอกหรอกนะ
ใช่หลอกแบบว่านอนด้วยอย่างนั้นอย่างนี้นะนะ
เราก็ไม่มีสัก อ๋อ เด็ก
แล้วก็เราก็เลย มันก็เลยกล้ามันเลย
อ่ะ
มันก็พูดมาเขาก็พูดไม่ได้
เออ
ลูกสาวกับลูกเขย
เออเอาจริงเนี่ย
เอาจริงมันก็เลยมาเล่นติ๊กต็อกเลย
เอาจริงเนี่ยนะ เออเอาจริง ก็รู้สึกว่า ชื่นใจแล้วก็ มันอะไรอ่ะ คนเราอาจจะเป็นเนื้อคู่กันก็ได้
เขาบอกว่า
อาจจะเป็น
ไอ้เนื้อคู่มึงนะแก่แล้วนะเขารออยู่มึงเกิดไม่ทันเขา
เออ
มันพูดให้ฟังว่า
จะชาติปางก่อนนะนะอาจจะ
ใช่
สร้างสมกันไว้อะนะ แต่ดูเขาดูแลเห็นเขาแบบเอาใจดีอ่ะ เห็นเขาแบบ
วิ่งไปทาง
เออเอ้ยทางนี้ไหนทางนี้นะขวามือ
ทางใหญ่ เลี้ยวเข้าบ้าน ตรงเข้าไปเลยก็ร้านค้า
เห็นนะป่ะ จะซื้อกับข้าวให้กินกินอะไรก็ซื้อตุนเอาไว้พรุ่งนี้ด้วย
จ้ะ
ซื้อไปกินพรุ่งนี้ด้วยไอ้นี่ไม่อดไม่อยากหรอก ไปมีผัวฝรั่งแล้วสบายไม่อดไม่อยากอยู่ด้วย
เออดูเหมือนเนาะ
<laughs> อยู่ อยู่นู่นถ้ามาหากินด้วยกันนู่นพอลงมาก็มาหาลูกหาหลาน
เออ เออ
นี่ลูกสองคนสาวลูกสาวอายุสี่สิบกว่าแล้ว มีผัวตั้งอายุยี่สิบ
อ๋อ เราได้หลานด้วยแล้วเนาะ
นะ มีหลานสองสามคน สานี่นี่ขวา
เลี้ยวขวา ตรงเส้นใหญ่เลย
ขวาสระบุรีเลี้ยวขวา <laughs>
บอกว่าซ้ายเลี้ยวขวาจะเอาไงดี
ป่าป่าไปลุยลุย มาอย่างนี้วันนี้สนุกนะปกติไปเช่าบังกะโลพี่แดงคนนั้นน่ะ
เหรอ
เช่าอยู่คืนหนึ่งสามร้อยห้าสิบ แต่เที่ยวนี้มาอยู่สิบบาทเที่ยวที่แล้วที่ขาเจ็บอะไปเย็บที่โรงพยาบาล
อ๋อ เป็นอะไร
ก็ไปเดินปวดท้องเยี่ยวแล้วลงจากบังกะโล กระท่อมเช่าอะนะลงมาแล้วก็ขาพลิก
โอ
แล้วไปเหยียบ้ก้อนหินเนี่ยก้อนหินมันบาดมันคม เนี่ยมันบาดแล้วมันเย็บตรงนี้ด้วยนี่
จะหายแล้วนะ อ่า
แล้วก็ตรงตรงนี้นะแล้วใต้เนี่ยเยอะมันปาดไปลึกไง มันบาดไปถึงข้างในเลยอะ ตอนนี้ คือมันยังบวมหน่อยๆแต่ว่านี่ตอนแรกอะบวมหมดเลยตรงเนี้ย นี่เย็บไปเย็บตรงเนี้ยเจ็ดเข็มเย็บตรงนี้สองเข็มสองก็สามเข็มแล้วตรงนี้อีกเนี่ยเป็นแผลเป็นเที่ยวที่แล้วจะมาตั้งเที่ยวที่แล้วเข้าโรงพยาบาลเสร็จแล้วไปอยู่กับเพื่อนลำปางดูแล
อ๋อ
เพราะทำอะไรไม่ได้ไงนอนก็นอนเยี่ยวนั่งเยี่ยวอยู่กันเนี้ย
อ๋อ
บองคง
ความเนาะ
ลุกเข้าห้องน้ำไม่ได้ใส่แพมเพิร์สเยี่ยวนะ
เออ
บวม บวมไอ้ก็ยังไม่หายดีแล้วก็ จะมาอยู่กกอกสิบวันก็เลยว่าเออเที่ยวที่แล้วพลาดเลยชวนเพื่อนมา
อ่า
ก็มากกอกมาสามเที่ยวแล้ว มาพักกกอกเนี่ยมาเช่าบังกะโลก็
บ้านกอกเลยเหรอ
เออ บ้านกกอก
บ้านลุงพลน่ะนะค่ะ
เดี๋ยวแกตามโซเชียลเปล่า
โอ้จะบอก
ค่ะ
ไปบ้านลุงพล
โอ้ยตายแล้ว
เอ้ยเลยแล้วเลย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 
ลืมบอก
เออเลย
ไป ลืมบอก
เลี้ยวเทิร์นกลับ กลับรถ เออถอยถอย
มัวแต่คุยกัน
ระวังรถหลังเนอะ
อ่ะ เดี๋ยวได้
กลับเดี๋ยวเขากลับ
ทางเส้น
กลับรถ
มัวแต่คุยกัน
เฮ้ยเคยเห็นเลย ถูกคอกัน ไม่ว่าถูกคอกัน ชอบ ได้มาเจอตัวจริงชอบ ดูตาตามดูตัวเองอ่ะเขาถ่ายอ่ะ เขาถ่ายก็ตามดูเลยแหละรู้ว่าปวดฟันมันก่อน ตามดู
ปวดฟัน
เหมือนดวงชะตาชอบกันเห็นกัน
ถ้าปวด
เห็นกัน
ถ้าปวดฟันแล้วเคี้ยวข้าวไม่ได้ลงตัวทันทีเนาะ
อืม อืมอืม ตัว
เรากินข้าวต้มข้าวโจ๊กมันไม่อุ่นอยู่
เลี้ยวตรงนี้ใช่ไหม
เลี้ยวตรงนี้
อ่าใช่ใช่เลี้ยวนี้
ข้าวร้านเลยเราทีนี้ตรงไปเลยจะมี
เออไป ตรงไปเลย แล้วเวลาซื้อกับข้าวมายังไงแล้วเนี่ย
จักรยาน
จักรยาน โตโต ร้านตรงไหน
ตรงเข้าไปเลย
ไกลไหม
อันนี้ทำไมมันสูงจนมันวางไม่ได้ต้มไม่ได้เหรอ
เออ แล้วเห็นมอเตอร์ไซค์นั่นของแฟนแล้วไง เห็นคันหนึ่ง
มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์หลานเดี๋ยวมันก็กลับแล้วมันมาช่วยทำนั้นอันนี้เราไม่มีรถมันมาใส่ด่างใส่มองมัน
ร้าน อ๋อ อ๋อ
มันก็อยู่นาส้มนะ
เรียกว่าอาศัยมาซื้อของได้ จะใช้จักรยาน
เดี๋ยวมันก็กลับไป
ไกลอยู่นะ ไกลอยู่นะพอมาจักรยานที่เห็น สมบุกสมบันมาไกลปะ
ร้านค้าตรงไปอีกค่ะที่มีรถมอเตอร์ไซค์น่ะ
ตรงไหน ตรงไป ตรงไปตรงมีรถมอเตอร์ไซค์อ่ะ ก็ดีใจด้วยมีคนอยู่เป็นเพื่อนดูแลเนาะ
ค่ะ
ยามเจ็บ
วาสนาดีอยู่
โอ้ดีบอกคงบอกว่าชื่นใจแทนน่ะ
ค่ะ
ที่เขาดูแลเราเนี่ยแหละเออ
ค่ะ
จ้าจ้าไปเลยไปเลือกเอาเดี๋ยวจ่าย
ค่ะจอดจอดค่ะจอด
เอาเผือก ปลาคงปลาเข็มจอด
จอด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 
ไกลร้าน
ว่าได้เดินไปถึงไหนวันนี้
โอ้โห
นี่ยังไงร้านค้า
นี่
เออไปเดี๋ยว ไป กินเอาอะไรก็เอาเผื่อพรุ่งนี้ด้วยเบื่อ เดี๋ยวจ่ายให้ กินกงกินไก่แล้วเอาอะไรก็เอาปลาคงปลาเค็มไป ไป ไปดูก็ซื้อกับข้าว หนูไม่ใส่แล้วรองเท้า
ของพี่มานามันบอกว่าทำอะไรไม่รู้น่ะหนูก็วางแล้ว อ้าวไม่ใช่ไม่กล้าพูด
ไป
รองเท้าแม่
ไม่ต้องใส่แล้ว
แม่เดินได้นะ
ได้จ้ะ
รองเท้าล่ะคุณแม่ไม่
อยู่อยู่นั่นแหละไม่ต้อง ไม่ต้องใส่ <laughs> ใส่รองเท้า ไปดู
ถ้าไปแต่คุณเลยถ้าหน้าเต่าหน่อย
มาดู ดูแม่จันลาซื้อกับข้าวเนาะโอ้กับข้าวก็มีหลายอย่างเอาไปให้หมดเลยปะกุ้งจะเอาอะไรเอาไปเดี๋ยว
ค่ะ
จ่ายเองเอาเผื่อไว้ด้วยนะ
ค่ะ
เผื่อไว้วันอื่นกินด้วย จะเอาอะไรก็เอาเดี๋ยวเราจ่ายเอง เผื่อไว้ด้วย จะได้ไปกิน ไว้กิน อย่างวันอื่นจะได้กินได้หลายๆวันเอาไปเผื่อไป ผงไข่อะไรปลาคงปลาเค็มอะไรจะเอาอะไรเอาเดี๋ยวจ่าย ซื้อ เออเอาเป็นแผงไปเลยเอาไปยกไปจะเอาอะไรก็ จะเอาอะไรก็เอาเลยไม่เป็นเต็มที่มาแล้วเนี่ยปีหน้านู่นแหละถึงจะได้เจอได้มาหากันอีก
แกก็กินจนปีหน้านั่นแหละ
<laughs> หาเอาหาเอา อ่าหาเอาซื้อไปกิน
ด้วย
ซื้อให้แก ไหนขอบุหรี่สักซองจ้ะอยากบุหรี่จัง แม่ค้าจ๋า เอาบุหรี่ให้ซองจ้าแม่ค้าจ๋า คนติดบุหรี่บุหรี่เนี่ยแบบเนี้ย อ่ะซองให้ฉัน ซื้อไปตุนด้วยนะจะได้กินเป็นอาทิตย์นะ เดี๋ยวไม่ได้เจอกันแล้ว ซื้อไปตุนไว้ด้วย ไม่ต้องเกรงใจ ขอนั่งหน่อยนะ ขอนั่งหน่อยนะขาไม่ดี โอ้ยเจ็บ ขาไม่ดี นั่นแหละ พี่แดงเอาอะไรเปล่า พี่มานาล่ะ อ้าวซื้อเลยจะกินน้ำกินอะไร จะได้จ่ายทีเดียว
จะได้จ่ายทีเดียวเนาะ
เออพี่แดงเอาอะไร เอากระทิงแดงก็ป่ะ พี่โพกระทิงแดง
ขวด
ขวดป่ะ เดี๋ยวรวมรวมจ่ายทีเดียวเลย ซื้อให้พอกินเป็นอาทิตย์เก็บไปตุนด้วยนะไม่ต้องเกรงใจซื้อไปให้พอไม่ต้อง เห็นหน้าด้วย ซื้อไปตุนไว้
ไข่เค็ม
ไข่เค็ม
ไข่เค็มว่า
เดี๋ยวไปทำ
อันนี้ไข่อะไร
มีอะไรของแห้งปลากระป๋องปลากระป๋องอ่ะ เนาะ ดูสิ
แมงที่กินเป็น โอ้แมงแมง
เออนั่นแหละเขากินอะไรก็ อยากกินอะไรก็เอาไป
เอามันตายแล้วไม่เอาเป็นๆอ่ะ
จ้าจ้าเนี่ยเดี๋ยวเขาจดบัญชีไว้กิน เออ
กระป๋องนึงอ่ะ
ไปตุนไว้ด้วยนะ จะได้ไม่อดกินกัน ซื้อไปกิน